มาพูดเรื่องนี้กันดีกว่าเมื่อกี้คุณแจ็คเขาเกริ่นเรื่องคุณยายอายุเท่าไหร่นะ
ครับ
คุณยายอายุแปดสิบครับผม
แปดสิบปีนะคะซึ่งสามารถวิดพื้นได้โอ้โหซิทอัพซิทอัพบอกประวัตินิดนึงคุณยายคนนี้เนี่ยนะครับ อายุแปดสิบชื่อว่าหลี่กั้วฉวนอยู่เมืองฝูโจวมณฑลฟูเจียนของประเทศจีนเขาบอกว่า
อืม
อืม
ร่างกายของเธอเนี่ยฟิตเหลือเกินนะคะเพราะสามารถที่จะเล่นบาสเกตบอลวิดพื้นซิทอัพได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งทุกวันเพราะงั้นคิดดูแล้วกันเราเนี่ยวิดไม่ได้เท่าคุณยายหรอกนะคะ
โอ้โห โอ้โห
แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกคุณยายทำได้แค่วันละสิบครั้งแต่อยู่มาอยู่มาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้อันนี้สูตรคล้ายๆพี่
อืม
อ่า
จากสิบก็เพิ่มเป็นยี่สิบสามสิบ
อ่า
สี่สิบจนกระทั่งวันละหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะคะในตอนเช้าและหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งในตอนเย็นเออ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ร้อยห้าสิบครั้งต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมเขาจะแบ่งออกเป็นสามชุดชุดละห้าสิบ
ค่ะ อ่า
ห้าสิบ
ใช่
ห้าสิบแต่แต่แค่ห้าสิบนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลม
ใช่
ไม่ไหวแล้วพี่สามสิบก็ต้องหยุดนะ
เฉินหลงนาวไปเล่นหนังนะเนี่ย
แปดสิบกว่าทำได้ขนาดนี้แต่ว่าผม่เชื่อว่าตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้เริ่มที่ร้อยห้าสิบ
เออเก่งมาก ใช
ครับผม
อาจจะแค่ประมาณสิบยี่สิบ
อย่างอย่างที่บอกเขาต้องค่อยๆเพิ่มค่อยๆ
อืม
นะครับ
เพิ่มไปเรื่อยๆ
ยอดสุด
พูดถึง
อย่างนี้
ยอดเลย
การวิดพื้นแบบนี้แล้วเราก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถวิดพื้นได้เยอะแบบนี้ทุกวันเนี่ยจะสามารถทำให้เขามีหน้าท้องที่ดีได้หรือไม่นะฮะเราก็เลยเชิญนี่เลยคุณผู้ชมแชมป์นะฮะของประเทศไทยซึ่งเคยออกรายการเกมพันหน้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะคุณบุญทองรุ่งแสงครับคุณผู้ชมครับ
นะคะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่าคุณทองค่ะเชิญค่ะ
ต้องขอบอกว่าทำลายสถิตินะคุณผู้ชมตบ
อืม
วิดพื้นและตบมือ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
นะฮะ
สวัสดีฮะ
วิดพื้นและตบมือเนี่ยภายในหนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาขออนุญาต
พี่บุญทองสวัสดีครับใช่ครับ
นาที
อืม
ถึงหกสิบห้าครั้งใช่ไหมครับ
หกสิบภายในหนึ่งนาทีหกสิบห้าครั้ง
คุณทองคุณทอง
คุณพี่บุญทองเกมพันหน้าไง
อ่ะเอานี่ก่อนนะฮะนี่นะ
เรียกคุณทอง
ครับผม
คุณทอง
คุณทอง
ใช่ไหม
ครับผม
คุณทอง
เล่นคุณทอง
หกสิบห้าครั้งใช่ไหมพี่ทอง
ครับผม
เออ
ไม่มีไขมันเลยเหรอ เนี่ยขอดูหน่อยสิจริงหรือเปล่าไม่มีไขมันอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่ก็จะรู้ว่าเขาวิดพื้นเขามีหน้าที่อะไรเป็นครูสอนเป็นฝึกพลงพละเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เหรอ เออ
อ๋อ ก็ทำงานบริษัทครับผมของเครือ
ครับ
เอส ซี จี ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังเลย
อืม
ไม่เกี่ยวเลยครับผม
แต่ชอบออกกำลัง
ชอบออกกำลังกายแล้วก็คือ ตอนนี้ก็มีอาชีพอย่างหนึ่งคือ เป็น ทีม search นะฮะของบริษัทอีกทีหนึ่ง
อืม
อ๋อเป็นทีม search ของ
สุดยอดสุดยอด
ครับผมคือชุดที่ใส่มา
บริษัท
ขอจิ้มอุ้ย
นี่ครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
วูดี้นี่วูดี้วูดี้จิ้มจิ้มเร็ว
มันเป็นไม่มีไขมันเลย
โอ้เอาอย่างนี้เราบอกแล้วว่าเขาเนี่ยวิดพื้น
โอ้ไม่มีไขมันไม่มีไขมัน
ครับผม
เท้ากับตบมือได้เคยทำมาแล้วนะครับภายในหนึ่งนาทีคุณผู้ชมหกสิบห้าครั้งด้วยกันเช้านี้มาดูดีกว่าว่าเขาจะทำได้กี่ครั้งภายในหนึ่งนาทีแต่ไม่ได้ทำมานานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ ได้ครับ
ครับผมนานแล้วฮะ
เออ
นานแค่ไหนอ่ะปีหนึ่งสองปีห้าเดือนสามเดือน
ก็ ปีเป็นปีได้ครับ
โอ้เป็นปีนี่นานนะ
โอ้ ใช่
งั้น
หยุดนาน
คือ
ผมบอกเลยว่าต้องสี่สิบอะอย่างน้อยอะ
นะ
อ่ะ
ภายในหนึ่งนาทีอะ
เอาเท่าไหร่ดี
อ่า
อ่าหนึ่งนาที
สี่สิบนะ
อ่ะลองดู
ได้ไหม
ลองจับเวลา
ผมขอ
อ่ะ
ดูอ่ะ
ลองดู
เราจะจับเวลานะครับหนึ่งนาทีด้วยกันมาดูกันดีกว่าว่าคุณทองจะทำได้กี่ครั้งพร้อมแล้วเริ่มครับ
อันนี้เคลียร์นะไม่มีอะไร ค่ะ อ้าวจับเวลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดอีกสิบวิสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ด
เร็วเร็ว
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า
โอ้
แปดสิบครั้งเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะเขาเคยออกเกมพันหน้าใช่ไหมวิดพื้นตบมือหนึ่งทีได้ หกสิบห้า ครั้ง
แล้ววันเนี้ย
ทำลายสถิติครับคุณผู้ชมแปดสิบครั้ง
ไม่แล้วไปเริ่ม
โอ้ย
โอ้โห
ต้องเปิดดูหน่อยแล้วแหละ
เดี๋ยวขอดูซิซิกแพคมันมีไหมแต่ขอจริง
สุดยอด
จัดหน่อยจัดให้เจ๊หน่อยโอ้โห
เออตายแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอาบ้างดีกว่า
อันนี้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 วิดพื้นจะช่วยเรื่องของ
ๆมันจะไม่มีไขมันเลยเหรอ
ครับผม
เรื่องของหน้าอก
จะเป็นลมเปล่า
เออไม่ครับไม่
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เนี่ยคุณทำได้ แปดสิบ ครั้ง
ครับผม
แปดสิบเหรอแปดสิบ
คุณทำลายสถิติของตัวเองนะที่ผ่านมา
อ่าใช่ครับ
นี่ก่อน
โอ้
เมื่อปี ห้าห้า เนี่ย เมื่อปี ห้าห้า เนี่ยเขาทำได้ทั้งหมด หกสิบห้า ครั้งนะมดดำแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณไม่ได้ออกเลย ออกกำลังกายมาเป็นปี คือหรือว่าออกเยอะขนาดนี้
ก็คือ
ไม่ตกใจตัวเองเหรอ
เมื่อกี้บอก
ตกใจเหมือนกัน
เมื่อกี้บอก
คือลองดูว่าจะทำได้เท่าไหร่
เออ
ปกติยังวิดพื้นทุกวันอยู่ไหมฮะ
คือส่วนใหญ่จะเล่นบาร์เบลฮะ
บาเบล เป็นยังไงฮะบาเบลวูดดี้
ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ไม่รู้จักออกกำลังกายจะไปรู้จักอะไร
ยกบาร์ไงยกบาร์ท่าเนี่ย
แต่ว่าการวิดพื้นเป็นเรื่องดี
ใช่ครับผม
มันช่วยอะไรบ้างครับ
เอ่อช่วงหน้าอกทำให้แขนข้อแข็งแรง
ครับ
แล้วก็เราก็คุมลมหายใจที่ดีด้วย
ครับเมื่อกี้ที่เราได้ทราบของคุณยายชาวจีนเนี่ยที่วิดพื้นประมาณ
เหนื่อยง่าย
หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งต่อวัน อายุ แปดสิบ กว่าถามว่าคนอายุมากนะฮะซึ่งอายุประมาณ ห้าสิบ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าแนะนำให้เขาวิดพื้นเนี่ยเป็นเรื่องยากไหมฮะ
วิดพื้นก็ไม่ยากครับ
ครับ
ก็คือขั้นแรกเราก็ค่อยๆก่อน
ครับ
แล้วค่อยแบบเพิ่มทีละนิดทีละนิด
งั้นคุณยายทำก็ถูกแหละ
อ่า
นะค่อยๆเพิ่ม
เพราะมันจะเพิ่มความแข็งแรงของข้อก่อน
ค่ะ
อ่ะ
พอข้อได้ปุ๊บ step มันก็จะมาเอง แล้วก็
ตอนนี้ตอนนี้มันอย่างนี้ ถ้าต้องกระโดดตบด้วยดิถ้าไม่กระโดดอ่ะพี่จำได้ว่าคุณบัวขาวเคยมาบอกมันจะช่วยนะสำหรับผู้หญิงมันจะได้แขนได้ท้องด้วย
ก็คือช่วง
วิดเฉยๆได้ไหมท่าไหนเออที่ไม่ต้องกระโดดถ้าไม่ต้องกระเด้งขึ้นมาแล้วตบมันหนักนะ
เขาสามารถวิดสามนิ้วได้นะ
เออเออเออไม่ได้หรอก
สามนิ้วเขาทำได้
ทำยังไงสามนิ้ว
มือเดียวได้ไหม
สามนิ้วเนี่ย
คุณทำได้เหรอ
แต่ผมไม่บอกหรอก
คุณมั่นใจป่ะน้อง
ก็ยังไม่เคยโชว์
คุณจะวิดยังไง
เดี๋ยวนิ้วเขาหักเดี๋ยวนิ้วเขา
กี่ครั้ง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 
หักนะ
เอาสัก
ครั้งเดียว
สี่ห้าครั้ง
อ่ะ
เออ
ไหวหรือเปล่า
หน้ามดดำดูหน้ามดดำคุณผู้ชมไม่เชื่อเลย
ทำยังไง
หน้ามดดำไม่เชื่อเลย
ไม่ฉันกำลังคิดว่าถ้านิ้วเขาหักกลางรายการ
เออนิ้วเขาหัก
จะทำยังไง
นะ
ผมรับผิดชอบเอง
เฮ้ยเงินเงินยาไส้มีหรือยังฮะจะไปรับผิดชอบ
บอส
เงินยาไส้พอหรือยังฮะ
โชว์เลยดีกว่าโชว์เลยโชว์ดีกว่า
โชว์โชว์
ต้อง
โอ้โห
ต้องซูมไปที่นิ้วด้วยนี่หนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยากเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
แหมแล้วบอกได้สามครั้ง
อ้าว
ยอดยอด
แหม
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดแสดงว่านิ้วแข็งแรง
ไม่ยากหรอก
อย่างที่สัญญาไว้สองคนนี้ไม่เคยออกกำลังกายเลย วันนี้เรากำลังจะสนับสนุนนะฮะให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะคนที่อายุมากเนี่ยเริ่มหันมาออกกำลังกาย
ครับ
คุณแจ็คคุณมดดำ
ครับผม
เมื่อกี้เนี่ยหนึ่งนาทีเขาได้ทั้งหมด แปดสิบ ครั้ง ของคุณล่ะ สามสิบ วิจะได้กี่ครั้งกติกาคือปรบมือ
ทำยังไงวะ
วิดพื้นแล้วปรบ
เครียดทำหน้าเครียด
แข่งกันเปล่า
กำลังคิดอยู่ท
ใช้ใช้เข่าได้ สามารถสามารถ
ลอง เอาเอา
สามารถใช้เข่าได้โอเคไม่ใช่
เอ้ยไม่ต้องตบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แหม
เจ๊ทำแล้วมันดูไม่ไม่
ไม่ต้องตบ
มันดูตลกอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนอะไรนะเหมือนเลยนะ
เหมือนปลาโลมาเล่นน้ำ
ไม่มดดำมดดำ
ใช่ใช่
เข่าดิใช้เข่าอ่าใช้เข่าอ่าอ่ะแจ็คมา
ใช้เข่ายัน
มา
มาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลาง
เข่ามัน
พร้อมไหมสามสิบวิ
ผมไม่เข่าเลย
จับเวลาไป
ลองไม่เข่า
ปรบมือด้วยนะ
ง่าย
เออ
เออตบมือตบมือสองสามเหมือนขนุนยังไงไม่รู้เร็วเร็วสู้เขาสิสู้เขา
แจ็คเร็วแจ็คมดดำเร็ว
กระโดดหน่อย กระเด้งหน่อย กระเด้งขึ้นมาหน่อย เอาเอาเอาเร็วเร็ว
โอ้พอเหอะ
เหนื่อยไหม
เอาละเป็นยังไงคุณแจ็ค
เชื่อแล้ว
ต้นแขน
ไม่ออกกำลัง
มันจะใช้แรงต้นแขนเยอะ
ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้พี่ทองฝากดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะออกกำลังกายอย่างที่เราบอกคุณยายจากประเทศจีนเนี่ยแปดสิบกว่าออกกำลัง
ร้อย
ออกได้ร้อยกว่าครั้ง
ได้ร้อย
ใช่ครับ
มีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมไหมฮะ
ก็อยากจะฝากว่าการออกกำลังกายนี่ไม่สายสำหรับทุกคนครับ
ครับ
อืม
ที่มันอยู่ในใจของเรา คือเราออกวันนิดวันละหน่อย
ครับ
มันก็จะมีผลต่อสุขภาพเรา
ครับ
ให้ดีขึ้นทุกวันครับผม
แต่มันเหนื่อย
เพิ่มจากครั้งวันละครั้งสองครั้งสามครั้ง
มัน เหนื่อยเนอะ
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องท้อฮะ
เออ
ก็คือเราให้กำลังใจตัวเองตลอดไป
เออ
เออแล้วสักวันหนึ่งเราจะได้แบบสิ่งที่ดีกลับตอบกลับมา
อันนี้อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าบางคนคิดว่าจะต้องออกเยอะไงมดดำวันแรกแค่วันเดียวก่อนครั้งเดียวก่อน วันที่สองสองครั้ง
ใช่ ครับผม
วันที่สามสามครั้งภายในสิบวันก็ได้สิบครั้ง
อ่าฮะ ฝึกให้กล้ามเนื้อมันเคยชินก่อน
อ่า
และจากนั้นมันก็จะทำได้นานขึ้นได้เยอะขึ้น
ถามอีกนิดนึงรูปร่างอย่างเงี้ยแค่ซิทอัพแล้วตบอย่างนี้อย่างเดียวเปล่าคะหรือทำอย่างอื่นด้วย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะฟิตเนสด้วยวิ่งด้วย
อ๋อผสมกัน
ก็คือผมเล่นหลายอย่างเลยฮะ
เล่นหลายอย่างรูปร่างจะเป็นอย่างนี้
ใช่วิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยก็วิ่งมาแล้ว
ตื่นมาคุย